แรกเดี๋ยวหนูขอถามครูเกี่ยวกับแรงบันดาลใจอะค่ะที่ครูเลือกมาเป็นครู
อืม ค่ะ ได้ แรงบันดาลใจเหรอ สมัยก่อนเนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไร ความยาก ยากจน แล้วก็หมู่บ้านก็ลำบาก แล้วพ่อแม่ก็ลำบาก เราเห็นพ่อแม่ลำบาก ใช่เปล่า
อืม
เราก็ไม่อยากให้ เหมือนมีความ ชีวิตเราจะ น่าจะอยู่กับ น่าจะไปได้ แล้วก็มีคนเรียนน้อย
อืม
ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีคนเรียนน้อยมาก แล้วครูก็เป็นคนชอบเรียนแหละ ชอบเรียน ชอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ ถ้า ถ้าเราได้เรียนแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยได้ ได้อีกก้าวหนึ่ง ช่วยแม่ได้ในอนาคต นี้พอเรียนไปแล้วเนี่ย ช่วง ช่วงการเรียน การเงินการทองมันก็น้อยเนาะ มันก็ต้องทำให้เรามุ่งเบนไปหางานอาชีพ อ่า ด้านอาชีพหมายถึงว่าไปเรียนด้านอาชีวะ
อืม
พอไปเรียนด้านอาชีวะเนี่ยเราจะได้อาชีพติดมือมาด้วย ถ้าเราแม้ไม่ได้ทำงานข้าราชการ เราก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอะไรก็ได้ น่าจะ น่าจะดี ทีนี้บังเอิญว่าปีนั้นเป็นปีแรกที่ ที่รัฐบาลเปิดรับวุฒิ ปวช ปีแรก ครูก็เลยเอาวุฒิของครูที่จบ ปวช เอาไปสมัคร
สมัครครูเหมือนกัน
ใช่ ของครูนะสอบสมัคร สมัครเลย สมัครสอบเลย สมัคร พอสมัครเสร็จก็นั่นแหละก็สอบ จะได้หรือไม่ได้เราก็เต็มที่กับมันนั่นแหละเนาะ ก็ ก็โอเคสอบติด
ก็เลยจากประสบการณ์ที่ว่าอยากจะมีอาชีพด้วยอะไรอย่างงี้แล้วบังเอิญว่า
ใช่ๆ ๆ มันก็เข้ามาใช่
จังหวะพอดี
เพราะคุณปกติธรรมดาเนี่ยเขาจะรับแค่ ม. มศห้า ธรรมดามันจะเรียนแค่ สอง ปี มศห้า แต่ปีนั้นน่ะเขาปรับจาก มศห้า มาเป็น ปวช สาม ปี เรียน ครูก็เลยต้องไปเรียนไปถึงจบ มหก นะ เขาเรียก ถ้าเทียบก็คือ มหก แต่ว่า ณ ปีนั้นเขาเรียก ปวช เขาเรียกอะไร ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นต้น
วิชาชีพชั้นสูง
ชั้นต้นด้วย
ปวช ชั้นต้นอ๋อปวสชั้นสูง
เออ ปวส ชั้นสูง ใช่ ไม่มีวุฒิครูหรอก มันก็มีแค่วุฒิธรรมดา
ไม่มีตอนตอนที่ได้มาเป็นครูอะค่ะ
อืม
ปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรที่ว่าที่ครูประสบพบเจอแล้วมันดูเป็นปัญ่หาใหญ่แล้วครูมีวิธีรับมือไง
เอ อ ถ้าเอาปัญหาใหญ่ คือเราไม่เคยฝึกสอน ไม่เคยเรียนรู้วิชาครู ไม่เคย อ่า อะไรนะ ก็อะไรอย่างเงี้ย เอามาอ่านเองทั้งนั้นเลยเออ
อันนี้คือช่วงแรกๆที่เป็นครู
ใช่ ๆ เป็นครูแรก ๆ คือเรา เอ๊ะ จะสอนยังไง เพราะเด็ก คือเราสอน ไปสอนเด็กเล็ก ใช่ไหม เด็ก ปป.
ใช่
หนึ่ง เงี้ย แล้ว ป. หนึ่ง สมัยนั้นนี่ ม เด็กก็มาก เด็ก เด็กประมาณ เขาเรียกว่าเกิน เกิน ห้าสิบ คนต่อห้องอะ
อืมเยอะมาก
เพราะเด็กเยอะมากใช่
ครูคนเดียว
ไม่ใช่ ใช่ ครูคนเดียว แต่ว่าเด็กมันมี ร้อย กว่า เขาจะแบ่งเป็นห้อง ห้องหนึ่ง ห้องก็ ห้าสิบ คนแหละ ห้าสิบ คน สี่สิบ คนขึ้นทั้งนั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหาสำหรับตัวเรา ก็คือจะสอนยังไงดี จะสอนยังไงดี จะทำ ภาษาสมัยก่อนเขาเรียกว่า เก็บเด็กให้ได้ สน. เขาจะบอกว่าให้เก็บเด็กให้ได้ คำว่าเก็บเด็กของเขา ก็คือทำยังไงให้เด็กอยู่กับสิ่งที่เขาสนใจได้มากที่ สิ่งที่เราจะมอบให้เขาได้มากที่สุดอะ บังเอิญครูเป็นคนชอบร้องเพลง นะร้องเพลงชอบเล่านิทาน ก็เลยเอาเพลงกับนิทานมาเป็นตัว ตัวจับ
อือฮึ
อืม
อยู่
อยู่ อยู่หมัด อยู่แบบ นิทานเรื่องเดียวสามารถสอนได้
ถูกห้อง
เออใช่ใช่เพราะว่าวิธีการวิธีการเล่าวิธีการค้างเรื่องแล้วก็การเติมตัวละครเนี่ยมันก็พอพอแล้วพอเล่านิทานเสร็จเราก็ต้องมีการแสดงประกอบ เด็กมันก็ได้ร่วมเข้าไปด้วยนะก็เป็นเออนี่สัตว์ป่านี่มีสองขานะต้องมีสี่ขานะอันนี้มีหูนะต้องมีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนสอนตัวเลขไปในตัวอะไรเงี้ยสองตัวนะสองเอาสองคนนะต้องมาเด็กก็จะใช้กิจกรรมของนิทานกับเพลงเป็นตัวหลักเพลง เพลงทุกเพลงที่มีอยู่ในหลักสูตรสมัยครูนะทุกคนต้องร้องได้ใช่
<laughs> ที่เทคนิคการซ้อนนะคะที่ครูใช้เป็นประจำอะ
เทคนิคการสอนครูว่าครูด้านด้านเอ่อภาคปฏิบัติปฏิบัติกับภาค
อ่าเน้น
ถ้าตอนช่วงแรกๆที่ครูสอนประถม คำว่าฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกเขียนท่อง ใครว่าท่องไม่สำคัญไม่จริง
อืม
เออการท่องเขาบอกว่าเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่จริงแต่ท่องยังไงให้ได้อะท่องยังไงให้ได้ คำท่องเนี่ยก็ก็เหมือนเราท่องสูตร สูตรอะไรวิทยาศาสตร์ สูตรคูณเราก็ต้องท่องใช่ไหมท่องมันถึงจะได้เนี่ยเพราะฉะนั้นทีนี้ว่าท่องยังไงจึงจะทำให้เด็กได้ด้วย แต่ว่าท่องเรามีให้เห็นเป็นภาพเป็นภาพท่องให้ดูไปก่อนไปเอาเด็กๆเล็กๆต่อไปก็ให้เขียนท่องจากปากเราเขียนลงสมุด อย่างเช่นคำว่า เอ่ออะไรอะห้าห้าบวกห้าเป็นสิบเนี่ยห้าห้าบวกบวกสะกดยังไงห้าเท่ากับเท่ากับเขียนด้วยอะไรเงี้ย
อืม ก็คือให้เขาเขียนให้ได้ก่อน
ใช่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 ต้องต้องรู้จักเอ่อเขาเรียกว่าตัวอักษรเมื่อตอนสัมภาษณ์นะท่าน อะไรท่านผอสายหยุดสมประสงค์เป็นผอประจำ ถามว่าถ้าเด็กอ่านไม่ออกจะทำยังไงครูเป็นคำถาม เราจะไม่เคยเจอนะเราไม่เคยเป็นครูถ้าเด็กอ่านไม่ออกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ทำยังไงก็ได้เขารู้จัก
เออ
ตัวพยัญชนะสระไปก่อน ใช่ไหมต้องรู้จักก่อนทีนี้แต่รู้จักด้วยวิธีไหนเราก็ต้องไปค้นไปคว้าไปหาแล้วสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรก็ต้องมาสร้าง สื่อ ตัวอักษรกอไก่ตัวอักษรสระทั้งหลายแหล่นะก็ครบเขียนด้วยปากกา อะไรอะ ไอ้นั่นอะชอล์กสีอะเมื่อก่อนใช้ชอล์กสีแล้วก็ปากกาก็ต้องมาลากซ้ำๆแล้วก็ไอ้นี่ปากกาหมึกอิงเจ็ตอะที่มันเป็นปากกาสำหรับเขียนไอ้ตัวอักษรสวยๆใช่ป่ะ
ให้เขาเขียน เออ ค่ะ อ่า
แต่แล้วก็เขียน ครูคุณครูพี่ๆเขาก็จะมีเก่งๆแต่เราก็จะ วางโครงว่าขอแบบนี้นะแล้วก็ให้คุณครูพี่เขาช่วยทำสื่อเอาสื่อมาช่วยสื่อผลิตด้วยมือ
อันนี้คือทำคือ
ในห้องจะต้องมีเขาเรียกอะไรอะเข้ามาเอาเย็นเช้ามาต้องอะไรอะเขาเรียกว่าต้องท่องสูตรคูณต้องท่องบทมันจะมีข้างๆห้องเนาะครูทำไว้ สารพัดแหละแล้วก็พอตอนเย็นจะออกก็ออกกลับบ้านก็ต้องหัด
อืม
กลับเดี๋ยวว่าข้างในเช้าท่องไปเย็นต้องท่องกลับ หลาย
ค่ะอ่าข้อคิดที่อยากจะฝากถึงครูรุ่นใหม่ครูมีข้อคิดที่อยากจะฝากถึงยังไงบ้าง
ข้อคิดเหรอคะ เอ่อ ต้องเข้าใจเด็ก ต้องเข้าใจเด็กกับ
เบื้องต้น
เสียสละ เสียสละ เอ่อ คำว่าเสียสละนี่มัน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 พูดยากนะ เพราะว่าถ้าใจ เขาเรียกว่าอะไรอะจรรยาบรรณกับวินัยเนี่ยมันมันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ คือถ้าใจอะเอาแค่สอนอย่างเดียวหนังสืออย่างเดียว แล้วไม่คิดถึงองค์รวมรอบๆคุณธรรมหลักธรรมจริยธรรมถ้าไม่สอนเขา เขาก็หายไปเพราะฉะนั้นฝากน้องๆว่าให้ ให้มีเขาเรียกอะไรนะมีตั้งความตั้งใจหรือเสียสละ ให้ให้มากขึ้นอ่ะ ให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่เฉพาะทางฉันสอนแค่นี้นะ สอนคือสอนเราไม่ได้สอนอย่างอื่นเลย
สอนก็คือ
เอ่อเรื่องเรื่องของความสะอาดห้องเรื่องของความประพฤติคำพูดคำจาทำงาน อะไรอย่างเงี้ยครูไงต้องสอนสอนให้ทำสอนให้ทำเอ่อสอนให้จำทำให้เป็นทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง แล้วเด็กก็จะดูอ๋อเช้ามาเราต้องกวาดนะเนี่ยหน้าที่หน้าที่เพื่อแค่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่อ่ะ
อืม
หน้าที่ของเรา
ตอนหนูแบบหิ้วถุงขยะไปกับเด็กเลย
ใช่ไหม
แล้วก็แต่แต่แต่เราไม่เก็บนะเราจะบอกว่าอะไรนะครูตาบอดสีมองไม่เห็นหยิบให้หน่อย <laughs> มันก็ขำแล้วแบบคือแบบเราไปกับเด็กห้องเราเองไงแล้วแบบเหมือนเด็กมันกระจายกระจายแล้วมันก็จะมาหาเราเห็นเราเดินเราเดินอะไรอย่างเงี้ยเออมันเหมือนแบบมาเดินตามเราแล้วก็ไปกับเรา
ก็คือครูต้องเป็นผู้นำอ่ะ
อืม
ต้องเป็นผู้นำทั้งผู้นำทั้งจิตวิญญาณจิต
โอ้โห
ใช่ไหมคะเพราะว่าเด็กอะเขา ก็เหมือนเราแหละถ้าเขาไม่มีคนนำเราจะทำไหมล่ะ
คุณธรรมจริยธรรมอะไรที่ครูได้ยึดถือแล้วก็คิดว่ามันสำคัญต่อคนเป็นครู
เสียสละ
คำว่าเสียสละ
เสียสละแล้วก็ ครูแปลว่าครุครุแปลว่าหนักจริงๆไม่ได้หนักครุไม่ได้หนักหรอกเพียงแต่ว่า ต้อง ต้องเสียสละครูก็ต้องเสียสละ เสียสละมากๆ อย่างเช่นเราจะสอนเรื่องสักเรื่องหนึ่งบางทีมันต้องใช้ มันต้องใช้สื่อ มันต้องใช้สื่อสื่อถ้าเรามารอโรงเรียนรอเงินโรงเรียนเออไม่มีเงินทำไงอ่ะไม่มีก็ไม่มีไม่ใช่ไงต้องก็ต้องเสียสละไป จะไปจัดหาด้วยวิธีตนเองก็ต้องซื้อมาอะไรมาถ้ารอซื้อ โรงเรียนก็รอไปเถอะกิจกรรมที่เราจะทำก็ไม่สำเร็จ
ขอบคุณครูมากค่ะที่วันนี้ให้มาสัมภาษณ์ค่ะ
อ่าไม่เป็นไร